บที่สถานีวัดโต่งทางรานจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรจะมัตระวังทางขรานขณะ้าวขึ้นลงขบวนรถและเปิตรวจสองดีของสภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นขึ้นลงขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเที่ยสถานีวัดโป่งในทางขรานที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งบนทางสถานีคนบุรี สุดปลายทางสถานีประโญที่ริขันขอความกราณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณป้ายทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเื่อจากข่านหาัจะได้รับอารายและรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครจุฬสถานีคลองตาคนสถานีพุทราเป็นสถานีต่อไปตามหัก มีมาตรการของการลดไปแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไปในก,การเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและบอกเป็น,นที่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปอการรถไปของคุ